สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาทำขนมนะคะที่แบบว่ากินแล้วสดชื่นนะคะ แช่เย็นๆกินสดชื่นมากนะคะ เป็นแนวเนื้อขนมไทยนิดๆนะนี่ สาคูลูกตาลนมสดนะคะ นะเดี๋ยวคนแป๊บนึง หอมมากนะคะ หอมนมมาก มีเนื้อลูกตาลด้วยอืม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ กินเย็นๆนะทุกคนอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาทำการต้มสาคูกันก่อนนะคะ ก็คือต้มน้ำนะคะให้เดือด พอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่สาคูเข้าไปนะคะ สาคูนะคะ พอแกะถุงออกมาก็นำไปล้างน้ำหนึ่งรอบนะคะ ให้แป้งมันออก ทำการต้มสาคูนะคะให้สุกนะคะ แล้วก็ต้องทำการคนตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้ อ่ามันติดก้นหม้อนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มสาคูได้ที่แล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะมี ตากบนะคะ เป็นเหมือนเป็นแกนตรงกลางขาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะ เราต้ม ใช้ไฟกลางนะคะ ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ คนตลอดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเตา แล้วเดี๋ยวเราจะนำสาคูนะคะ ไปล้างน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ส้มล้างสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มล้างประมาณสองรอบเนาะ ให้พอแบบความเหนียวมันลดลงนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะพักส่วนสาคูไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำส่วนนมสดกันค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนของลูกตาลนะคะ พระเอกของเรานะคะ ล้างลูกตาลให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปอกเปลือกกัน เทคนิคนะคะก็คือเราอาจให้ปอกง่ายนะคะ เราจะนำลูกตาลไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วเราก็เอามาแช่ในน้ำอุ่นเนาะ แต่ว่าส้มไม่มีเวลาเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวเราก็ปอกไปเลยนะ อ่าตอนนี้เราปอกเปลือกลูกตาลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหั่นลูกตาลกันนะคะ ก็คือจะหั่นเป็นเต๋าหรือหั่นเป็นเส้นก็ได้นะคะ อันนี้ ตามชอบเลยนะคะ อ่าตอนนี้เราหั่น อ่าตัวลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ต้มนมสดกันค่ะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาทำส่วนนมสดกันนะคะ เราจะต้ม น้ำเปล่าก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ต้มไฟอ่อนนะคะ รอให้ น้ำเชื่อมเดือดค่ะ อ่าพอตัวน้ำเชื่อมเดือดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติม นมสดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกตาลที่เราหั่นไว้นะคะ ค่อยๆ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ นมก็เริ่มมีฟองขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดเตานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปราดบนตัวสาคูกันค่ะ